พบกับผม Toze Channel นะครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีครับ ก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีครับ สวยมากๆ การวางการเรียงตัวของสถานที่นะครับ คืออาคารอะไรเงี้ยจะคล้ายๆกับพระบรมธาตุไชยานั่นจะมีเจดีย์จะมีอะไรด้านข้าง นะครับ ใช่ครับ เนื่องจากมีเวลาไม่มาก เราเข้าไปด้านในเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพด้านในนะครับ ตรงนี้ครับจะมีช่อง โอ้สวยครับเป็นลาย นี่ ใช่ครับ ทั้งสองข้างเลย ครับ แล้วก็มีช้างด้วย นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น หลักเมืองนะครับ ด้านใน นะครับ เสาสีไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่า เขาจะผูกผ้าสีไม่เหมือนกัน มีทั้งหมด4เสา นะครับ ตรงท่านพอดี นะครับ ออกมาด้านนี้ก็เจอถนนดอนนก นะครับถนนตลาดใหม่ นะครับโรงแรม B2 สุราษฎร์ธานีศาลหลักเมืองนะครับ สวยๆนะครับ อย่าลืมครับ ถ้า มา บ้านดอน นะครับ สุราษฎร์ธานี เมืองสุราษฎร์ธานี อย่างน้อยๆครับ คุณผู้ชมต้อง เข้ามา แวะสักการะศาลหลักเมืองสักนิดนึงครับ <coughs> เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับขออนุญาตนะครับตอนนี้อาจจะออกไปแล้วเจอคนไหว้เนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปทางอื่น โอเค ได้ ด้านนี้จะ ย้อนแสงสักนิดหนึ่งครับ แต่อย่างนั้นมีอยู่ใต้ร่มเงาของ แสงอาทิตย์ จะย้อนแสง ข้าวคมๆต้องด้าน นอกเลย ใช่ สวยๆเลยครับด้านนี้ก็สวย ก็จะย้อนแสงออกมาสักนิด หรือไม่ก็ด้านนู้นครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะมี มันมีงานวัดอะไรสักอย่างอะไรแถวนี้เนี่ย คุณผู้ชมเห็นชิงช้าสวรรค์เนาะ เหมือนเขาจัดงาน ใช่ๆนะครับยังไงครับก็อย่าพลาดแล้วกัน นะครับอย่างน้อยๆครับแวะเวียนมาเยี่ยมชมสักนิดก็ยังดี โอเคตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้าพวกผมต่อกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีครับ อาจจะไปหลายที่ครับ ในบ้านดอน ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ